โอ้ยร้อนก็ร้อนนะแล้วทำไมเราต้องเลือกชุดนี้ด้วย
ก็ใส่ชุดนี้แหละมันเหมาะแล้วเป็นพยานที่สามไงจะได้น่าเชื่อถือ
เฮ้ย
เข้าใจเปล่า ชุดเนี้ยแหละ
แล้วแล้วแล้วยังไงแล้วก็
ตอนนี้คือ ถ้ารถยนต์แล่นผ่านมาเนี่ยวิ่งผ่านมาทางนี้ใช่ไหม เขาอะ จะกระโดดไปที่หน้ารถ เพื่อให้รถชน แล้วเราอะไปเรียกค่าเสียหาย
แล้วใครกระโดด
เขาเอง
จริงเหรอ
อืมแล้วตัวเองเป็นพยานให้เขานะ โอเคไหม โอเคนะ
อืม เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเอาแม่มา เฮ้ยแล้วถ้า รถเขามีกล้องหน้ารถอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก แถวนี้บ้านคนรวยดูบ้านแต่ละหลังดิเขาไม่สนใจกับเงินเล็กๆน้อยๆหรอก ถ้าเรากระโดดไปสักเราก็เรียกสัก สองสามหมื่นไง
แล้วแก
อยู่ยาวเลยนะ
แล้ว แล้วแกไม่กลัวรถชนจริงเหรอ
เฮ้ย เรามีเทคนิค เฮ้ยยังไงนี่มาแล้ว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  โอ้ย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  โอ้
พี่
ย
พี่เป็นไรเปล่า
โอ้ยโอ้ยแขนผม
พี่เป็นไรหรือเปล่าคะ
โอ้ยแขนผม
เออพี่อยู่นิ่งๆนะคะพี่
โอ้ย โอ้ยพี่ขับรถภาษาอะไรของพี่เนี่ย
น้องเป็นไรไหมครับ น้องเป็นไรครับ
โอ้ยโอ้ยแขนผมนี่พี่พี่ชนแขนผมอ่ะโอ้ย
ไหนไหนแขน
อุ้ยพี่พี่แป๊บนึง
โอ้ยโอ้ยน้องน้องช่วยช่วยดูแขนให้พี่หน่อยโอ้
อุ้ยพี่ แขน แขนหักปะเนี่ย
แล้วน้องเดินยังไงถึงมาชนรถพี่อ่ะ
ย โอ้ย โอ้ยพี่ขับรถไม่ดูผมอ่ะผมข้ามถนนนะโอ้ย
ใช่หรือเปล่าน้องทำไมไม่
พี่
โอ้ย
ดูพี่ขับมาดีๆเนี่ย
โอ้ยพี่ผมเรียกค่าเสียหายนะผมขอมันเอาห้าหมื่นนะพี่
ห้าหมื่นเหรอ
โอ้ยโอ้ย
พี่เขาแขนหักค่ะ
ห้าหมื่น
โอ้
ให้เงินเขาไปเถอะเขาเจ็บข้นาดนี้ให้เงินเขาไปเถอะ
ย โอ ย โอ้ยน้อง
เจ็บจริงเหรอ
น้องช่วยแขนให้พี่หน่อย
เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ขับมาไวนะ
ก็เนี่ยดูสิ
พี่เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ย
ก็เห็นอยู่ว่าเมื่อกี้เดินมาชนรถเรา
โอ้ย
พี่พี่อย่าดิ้นเยอะนะคะ
เลย
โอ้ยเจ็บ
น้องแน่ใจเหรอ
โอ้ย
พี่คะ
พี่พี่กูขับรถไม่ดูคนเลยอ่ะ
พี่ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยหรอทำไมพี่ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยอะคะ
เมื่อกี้ยังเห็นน้องอยู่ริมถนนอยู่เลยอ่ะ
พี่
เมื่อกี้ก็วิ่งเข้ามาชนรถพี่เองอ่ะ
แต่พี่ขับชนเขานะ
โอ้
เธอก็เห็น
พี่ขับชนเขานะ
โอ้
แต่
โอ้
ชนที่ไหนอ่ะ
เขา
น้องวิ่งมาชนรถพี่เอง
พี่ขับชนเขานะคะเมื่อกี้
แต่เขาเจ็บขนาดนี้เราก็ไปส่งเขาไปโรงพยาบาลแล้วก็ให้เงินเขาไปเถอะ
โอ้ พี่จ่ายมาพี่ห้าหมื่นนะโอ้ย
ห้าหมื่น
เจ็บอ่ะ แขนผมหักพอไม่รู้เนี่ย
พี่พี่พี่อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งๆนะคะพี่
โอ้
เออเดี๋ยวพี่ว่าเรียกตำรวจไหม
อยู่นิ่งๆนะ
ให้ตำรวจมาเคลียร์ดีกว่า
ไม่ต้องถึงตำรวจหรอกพี่พี่รีบจับห้าหมื่นผมจะไปโรงพยาบาลแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูพา
ตำรวจดีกว่าน้อง
เดี๋ยวหนูพาไปโรงพยาบาลนะคะพี่
โอ้
เราพาเขาไปโรงพยาบาลดีกว่าปะ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อน
โอ้ โอ้ โอ้ย
พี่พี่โอเคไหม
พี่ไม่ต้องเอาโทรศัพท์พี่จ่ายผมมาห้าหมื่นเลย
ไปไปโรงพยาบาลกัน
โอ้
น้องเดี๋ยวพี่ว่าโทรหาตำรวจก่อนดีกว่าจะได้มาเคลียร์เนาะ
โอ้ยพี่ไม่ต้องโทรหาตำรวจหรอกพี่ให้ผมห้าหมื่นเลย
เฮ้ยตำรวจดีกว่าจะได้จบจบไป
ผมเรียกค่าเสียหายแล้วโอ้ย โอ้ยพี่
พี่ไม่รับผิดชอบ
คุณเดี๋ยวผม
ค่า
อะไร
โทรหา
รักษา
เลยเห
ตำรวจดีกว่า
พยาบาลผมอะพี่
รอ
เราให้เงินเขาก็จบจบไปดีกว่าไหมไม่ต้องถึงตำรวจหรอกเนี่ยเขาเจ็บขนาดนี้ให้
ไม่เมื่อกี้อะ
พี่เร็วๆ
เงิน
กี้เขาเดินมาเอง
ดิ โอ้ย
เราก็เห็น
โอ้ยชนผมแล้วยังไม่มีความรับผิดชอบอีกเหรอ
อุ้ยพี่พี่พี่ใจเย็นนะคะพี่
โอ้ย โอ้ย
พี่พี่อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งๆก่อนนะคะพี่
คุณก็เห็นใช่ไหมว่าเขาชนผมอะ
เห็นค่ะเห็นหนูเห็นค่ะเห็น
คุณเห็นใช่ไหม เนี่ยผมก็มีพยานนะ
พี่อยู่นิ่งๆนะคะพี่
โอ้
เอาไงอะ
โอ้
ให้เขาไปเถอะเขาเจ็บขนาดนี้
เออ พี่ว่านะ
โอ้
ไปดูกล้องหน้ารถพี่ดีกว่าไหม
ฮะ
ในรถพี่มีกล้อง จะได้จบจบไปเลยให้ตำรวจมาเคลียร์ ค่าถ้าน้องพี่ชนจริงอ่ะ พี่ให้ไปเลยห้าหมื่นแค่นี้เอง เอาไหมกล้องหน้ารถดีกว่าจบ
พี่ พี่พี่พี่มีกล้องหน้ารถด้วยเหรอครับ
มาดูไหมล่ะครับ เดี๋ยวเรียกตำรวจมาเคลียร์ดีกว่า
เออ
เออพี่ครับที่มีกล้องหน้ารถด้วยเหรอ
เอ้าไม่เจ็บแล้วเหรอ
เออ
เออพี่ดีหายดีแล้วเหรอคะ
เออเออผมดีขึ้นแล้วครับมันเหมือนมันจะมันจะแค่ซนๆเฉยๆครับพี่มันมันแขนน่าจะซนเฉยๆครับพี่แขนแขนซนครับไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่เออไม่
ยังไงเนี่ย สองคนเนี้ย ข้าวก่อนไหม
หนู
ไม่
ต้ม
ไปส่ง
ไม่ครับ
ตุ๋นปะเนี่ยสองคน
ไปโรงพยาบาลไหมคะ
เออไปไปครับพี่
เนี้ย
ไปโรงพยาบาลไหมคะ
เดี๋ยวพี่ไปส่งผมโรงพยาบาลหน่อยนะครับ
เดี๋ยวหนูไปส่งเขาไปโรงพยาบาลเองค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาตำรวจมาคุยดีกว่าทางนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูไปส่งเขาไปโรงพยาบาล
ไม่เจ็บแล้วเหรอ
ไม่เจ็บครับแขนซนครับพี่แขนซนครับครับสวัสดีครับ
เห็นไหมจ๋า เราอ่ะควรมีกล้องหน้ารถติดไว้
เออ อือฮึ
แล้ววันหลังอ่ะอย่าไปใจดีแบบนี้มิจฉาชีพมันเยอะ ขับรถก็ระวังระวังก็เห็นอยู่ว่าเขามาชนรถเราแท้ๆ
แต่เขาก็เจ็บไง
เขาเจ็บเขาจะมาหลอกเงินเรารู้เปล่า อย่าไปยอมใครง่ายๆเอาหลักฐานมาคุยกันดีกว่า เนาะ ไปงั้นเราไปทำธุระดีกว่าไป
โอเค
ถือว่าซวยไปวันเนี้ย
อือฮะ
มิจฉาชีพมีหลายแบบ อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า